พอไหม พี่ป๋อวัยรุ่นมาก พี่ป๋อมัน
คะ
คุณพ่อมาตรงกลางคุณพ่อ
มานี่เลยพี่ป๋อ
คุณพ่อมาตรงกลาง
ตรงนี้พอแล้ว
เขินเขิน
เขินเขิน วัยรุ่นไงกลัว
เฮ้ยวัยรุ่นอยู่แล้ว ครับ โอ้ก็ โหผมตื่นเต้นมาก ผมว่าเชื่อหลาย ๆ คนก็แฟน ๆ ก็น่าจะตื่นเต้นเหมือนกัน เพราะว่าวันนี้ก็คือได้จัดที่ Royal Paragon Hall ที่แบบว่าใหญ่มาก ๆ เลย แล้วก็เป็นการดูตอนแรก ซึ่งผมไม่เคยดูมาก่อน ก็รอลุ้นดูไปพร้อมกับแฟน ๆ ได้ดูมาหรือยังครับ
ไม่มีใครได้ดู
เลย
ยังไม่ได้ดู
อยากดูมาก
เออตื่นเต้นมาก
ผมก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าจริงๆ ครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับแบบว่าพี่ๆนักแสดงมากประสบการณ์ แล้วก็ไม่คือเราอะได้เห็นเขาเฉียดๆในกองว่าเขาเล่นกันยังไง แต่รอบนี้มันจะเป็นแบบการตัดต่อออกมาแล้วมันเลยแบบอุ๊ยเฝ้ารอ การปะทะกันของบ้าน
ธนาเวศ
เออ ใช่ ยังไงพี่ป๋อ
นะ
ไงคะบ้านธนาเวศมันยังไงคะ
อะไรนะ
บ้าน
เดือดครับเดือดครับ
ครับ
เดือดครับรับรองว่าเดือดแน่นอนสมใจอยากจริงๆคือ
โอเค
คู่นี้เขาก็จะมีคิวบู๊คิวบู๊กันด้วย นะแต่ที่บ้านทางฝั่งบ้านเราเนี่ยก็มีคิวบู๊เหมือนกัน
จริง
คิวบู๊กันเยอะแยะไปหมด บู๊กันเองฮะ
ครับ
ตื่นเต้นมากค่ะ ตื่นเต้นคือเอาจริงไม่เคยมาดู ไม่เคยมางาน premiere ของซีรีส์ตอนแรกมาก่อน รู้สึกว่า
พี่ก็ไม่เคยว่ะ
โอ้ใหญ่โตมากตื่นเต้นค่ะ
เฮ้ยเขาหน้าเด็กนะ
เขาหน้าเด็ก
เออ
แก่แล้ว
ผมไม่กล้ายืนข้างๆเลยเนี่ยโอ้โห
แต่ตรงหล่อ
ก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นตื่นเต้น แล้วก็ เมื่อกี้เดินผ่านเวทีมาทำกันจริงจังมาก แล้วก็โอ้โหเล่นมาก็ยังไม่มีใครได้ดูครับ แล้วก็จะได้ดูวันนี้ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่
พี่อย่ากอดผมเดี๋ยวบอดี้การ์ดพี่ห่วงนะ พี่มากอดผมเดี๋ยวบอดี้การ์ดพี่ยืนกำหมัดแล้วเนี่ย
เดี๋ยว
ไม่รู้รอดู
รอดูดีกว่า
เอ้ามีด้วยเหรอเนี่ย
อ๋อ เอ้ย
มีไม่ใช่แค่คู่นี้คู่บอดี้การ์ดพ่อลูก
ผมก็มี
เรียกอยู่คนเดียว เออได้
มีผมก็มี
จริง ๆ มากันเป็นคู่หมดเลยนะ
อ่ะ
ต่อดีกว่า
ครับก็อินจักรสินนะครับรับบทภาคภูมิครับผม
เอ้ย
เราก็มีบอดี้การ์ดเหมือนกัน
เอ้ย
พี่ชอนรับบทเป็นบอดี้การ์ดของ
เออ
ริมสุดริมสุดด้วยนะฮะ
กู้กิติพงศ์ครับ รับบทเป็นบอดี้การ์ดของพี่ป๋อครับ
เอ้ย
เห็นไหมคือเรื่องนี้มีบริการส่วนตัวกันหมด มีมาเป็นคู่หมดเลยอ่ะ โอ้โห
แล้วก็ต้องไปลุ้นกันว่าคู่ไหนเขาจะ
โอ้ยอ่ะยังไงนะพี่ป๋อยังไง
มันไม่แน่ไงมันไม่แน่ เรื่องนี้มันไม่แน่ มันมีจังหวะฉลับฉลับกันเหมือนกัน เล่นไปแล้วเล่นไปเล่นไปแล้วความสัมพันธ์มันเกิด
เดี๋ยวต้องรอดูฮะ
รอดูรอดู
เป็นเรื่องเข้มข้นมากให้ใครแบบเล่าย่อๆได้ไหมว่าเราจะได้เห็น
เดี๋ยวผมขอเล่าย่อๆแล้วกันก็เรื่องนี้นะครับ
อ่ะ มันคนละย่อ
ไม่ใช่
ผมว่าให้คนที่แบบว่ามีมากประสบการณ์มากความสามารถแล้วก็ด้วยอายุคุณวุฒิด้วยนะฮะ พี่ป๋อดีกว่าเล่า
ไม่หรอกครับก็เป็นเรื่องของตระกูลธนาเวศนี่แหละครับตระกูลธนาเวศเล่าย่อๆก็คือว่ามีลูก 3 คนนะฮะ1ใน 3แล้วก็มีบอดี้การ์ดด้วยเรื่องมันวนอยู่อย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็เป็นเรื่องของการสืบทอดเอาสมบัติมา แต่ว่าความเข้มข้นก็คือว่ามันมีการวางแผนมันมีการแทงข้างหลัง มันมีการเขาเรียกว่าจะเอากันให้ตายกันเลยทีเดียวเพื่อที่จะคว้าการเป็นผู้สืบทอด มรดกจากผม
นี่
ซึ่งผมก็บอกพยายามบอกว่าอย่าทะเลาะกันลูกอย่าทะเลาะกัน
โอ้ย
ลูกก็ไม่ฟังเลย เขาก็ซัดกันเละตุ้มเป๊ะกันไปหมดเลยนะฮะผมก็ติดตามกันละกัน
ครับ
แน่นอนเริ่มมาตอนแรกฝากเลยค่ะ ตอนแรกมันจะกระหึ่มขนาดไหน
เฮ้ยบอกเลยนะ แค่ตอนแรกเนี่ยก็ทิ้งปมไว้ทุกคนได้ติดตามกันเยอะแยะมากมายแล้ว แล้วก็บอกเลยว่าแบบอะไรใหม่ ๆ จะได้เห็นในซีรีส์เรื่องนี้ จากทั้งพวกเราทั้งสองคนแล้วก็แบบนักแสดงท่านอื่น ๆด้วย ใช่ นี่พี่ตรงก็เป็นเรื่องแบบว่าเล่นปกติเขารับพระเอก ตลอดแต่นี่เขามาแต่เขามีเสน่ห์มาก
คน
ต้องรอดู
คนดี
เป็นคนดี
คุณน่าจะดีขนาดไหนคะเรื่องเนี้ย
เป็นคนดีครับก็ใครที่ได้ดูตัวอย่างไปฉากที่ผมกดหัวออฟโรดนั่นคือต้องบอกว่าเป็นการทักทายของบ้านธนาเวศ
เป็นทักทาย
ทักทาย
บ้านนี้เขาเดือดจริง
เดือดมาก แล้วก็เหมือนพี่โมเหมือนกันจริงๆอ่ะในซีนห้องน้ำคือแบบเขาใช้ลิฟต์อยู่คนเดียวไง ก็เลยอยากไปแบ่งด้วย ขอใช้ลิฟต์ด้วย เขาก็เลยแบบไปทีหนึ่ง
บ้านที่พี่น้องดูจะรักกัน
รักกันมาก
รักกันมากค่ะสามัคคีสุด
ใช่
ครับครับครับ
พ่อเลี้ยงมาดี
พ่อเลี้ยงมาดีครับ
หรือว่าพ่อเป็นต้นเหตุ
แล้วก็ที่เห็นพี่ป๋อเอาแบบหน้าพี่ตรงลงไปที่กระดานเนี่ยเขาอยากจะสอนเล่นหมากรุก บอกว่าเออเนี่ย
ดูให้ชัด
ดูให้ชัดเนี่ยว่าต้องเดินเกมอย่างนี้
ขอบคุณมาก
ยิ่งพูดยิ่งดูแย่
ยิ่งพูดยิ่งไปกันใหญ่แล้ว
โอเคครับ
ถามคุณบริการต้าอู่บ้างค่ะ
ครับ
ในเรื่องคือมันต้องมีซีนบู๊ระดับเทพแค่ไหนโหนสลิงลงมา
ก็จริงๆก็เลยอยากโหนสลิงเหมือนกันครับ แต่ว่ากลัวมันจะขาดก็เลยไม่ได้โหนครับ แต่ว่าผมว่ามันสนุกเข้มข้นแน่นอนไม่ว่าจะเป็นบู๊เอยหรือว่าในส่วนของดราม่าส่วนของปม แล้วก็มันจะมีส่วนที่เบาสมองด้วย มันก็จะมากองอยู่กับผม ซึ่งมันก็จะแบบว่าเอ้ยไปพยายามไป balance อะไรเงี้ยซึ่งรู้สึกว่า จากที่อ่านในบทนะบอกว่ามันจะพอดีพอดี
อืม อ่า
มันจะไม่ได้แบบโอ้โหปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวมันจะมีความสุขบ้าง
อืม
แต่ว่าตัวถ้าจะเห็นเป็นอะไรอย่างเงี้ยผมก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันเดี๋ยวต้องรอดูพร้อมกันว่าจะเป็นยังไง
อ่า อันนี้เล่นเป็นไทยหรือเล่นเป็นตัวเอง
อะไรนะฮะ
เล่นเป็นไทยหรือเล่นเป็นต้าอู
แอบเหมือนตัวเองเหมือนกันนะ <laughs> บางจุดแล้วมองว่าเอ้ยโทษนะนี่อ่านบทปะเนี่ย <laughs> อันนี้เอาตัวเองไปเล่นแล้วเนี่ย
อืมครับ
เดี๋ยวให้ทุกคนฝากเลยค่ะว่าดูตอนแรกวันนี้
ครับ
แล้วก็เตรียมติดตามรับความสนุก EP วันเสาร์นี้แล้ว
พี่โมฝากหน่อยดีกว่า
อ่ะ
อย่าโยนให้พี่โมเลย
<laughs> ค่ะก็วันนี้มาดูตอนแรกเนาะรับรองว่าเข้มข้นแน่นอน แต่ถ้าใครที่ไม่ได้มาวันนี้ก็ดูตอนแรกได้นะคะ
อืม
วันเสาร์ที่7นี้ค่ะ สองทุ่มครึ่งทางช่องวัน
ครับผม
อ้าวฟังหมดแล้ว
นะครับแล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ทางแอปพลิเคชันนะครับผม
ใช่ฝากบท
iQIYI ด้วย
ใช่
RCE ใช่ครับ ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันมา
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เอียง
ซ้อนอย่างนี้
ซ้อนซ้อนซ้อน